สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องได้ฟังกันคือเก่าค่ะ ล่าสุดค่ะพี่น้อง ค่ายโตเกียวมิวสิคค่ะพี่น้อง เพิ่นได้โพสต์ค่ะ โพสต์คลิปอุ้ยอ้ายนะคะ อุ้ยอ้าย เพิ่นบอกว่าเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว ออฟฟิศโตเกียวมิวสิคค่ะพี่น้อง นี่เพิ่นโพสต์แบบนี้ค่ะ เกิดอีหยังขึ้นค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เนาะ เพิ่นบอกว่าเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว ออฟฟิศโตเกียวมิวสิค ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ก่อนสิมาฟังเนาะว่าเกิดอีหยังขึ้น สิพาพี่น้องไปชมคลิปกันก่อนค่ะ ว่าอุ้ยอ้ายไปเฮ็ดอีหยังที่การไฟฟ้านะคะ ไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
พี่น้อง โตเกียวมิวสิคถืกยกหม้อไฟอีกแล้วพี่น้อง บ่มุมจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มาจ่ายค่าไฟ บ่จ่ายค่าไฟ 2 เดือน เขายกหม้อไฟไป ไม่ข่อยก็มีแซมไปเบิ่งอยู่ข้างกกเสา จังใดหม้อไฟเหี่ย ก็เลยได้มาติดต่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเทื่อนี้เทื่อที่สองแล้วพี่น้อง ทำงานจนลืมจ่ายค่าไฟแบบนี้แหละ มา ดีสิไปบอกเขาว่าอยู่โตเกียวมิวสิคนี่ ขายเพลง ขายเพลงถืกยกหม้อไฟ อุกอายคน
ไป
ถืกยกค่า ถืกอันยกหม้อไฟพี่น้องเอ้ย
มาจ่ายไปนี่
เอ้ย
นี่เด้อพี่น้อง งวดหน้า
โพดโพมะม่วงหมักแตง เบิ่งเอานี่ 602 นี่ สองเทื่อแล้วเว้ย
สองเทื่อแล้วค่ะ อันเฮ็ด
ข่อยสิเฮ็ดผูกบัญชีไว้อยู่บ้าน
คอนเสิร์ตกับอันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เปิดคาเฟ่ก็เลยลืมหลาย
ลืมหลาย เฮ็ดแต่งานจังซี่ล่ะ มีบัดนี้
สแกนเด้อ จักบาท ไหว
เอ้า มัน 2 เดือน โอเค
แม่ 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 นี่ใกล้สุดนี่ เร็วๆ แม่ จ่ายแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว บัดนี้สิเฮ็ดผูกกับบัญชีไว้เลย
เออ ให้มันถามผ่านบัญชี
แม่น เลยบ่ สิหักผ่านบัญชีเลย อันเพิ่นสิติดตั้งให้ตอนใดก็แม่
หลัง 5 โมงแลงค่ะ เขาสิออกไปติดตั้งกันนะ สิประมาณช่วงค่ำๆ สักหน่อย จังเข้าออฟฟิศเด้อค่ะ มื้อนี้
โปรดเห็นใจ
ขออนุญาตทำงานนอกออฟฟิศเด้อค่ะบอส
วันนี้ทำงานนอกออฟฟิศนะคะ
แล้วก็เสื้อผ้าหน้าแพรก็จังมาจัดตอนกลางคืนนะคะ
ไปแล้วค่ะ
อุ้ย เราไปอยู่กับนั้น
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง คือจังอยู่ในคลิปนั่นล่ะค่ะ อุ้ยอ้ายเนาะ เพิ่นไปจ่ายค่าไฟค่ะพี่น้อง ค่ายโตเกียวมิวสิคเพิ่นบอกว่าเฮ็ดงานหลายๆ จนลืมจ่ายค่าไฟ 2 เดือนว่าซั่น การไฟฟ้าเพิ่นก็มายกหม้อแปลงไปค่ะ ล่าสุดเพิ่นบอกว่า จ่ายค่าไฟแล้วครับ มีไฟใช้อีกทีตอนค่ำตอนดึกๆ ว่าซั่นพี่น้อง พร้อมสลิปในการจ่ายค่าไฟด้วยค่ะเด้อเนาะ เพิ่นเฮ็ดงานหลายจนลืมจ่ายค่าไฟล่ะค่ะพี่น้อง หลังจากที่ลงคลิปนี้แล้วนะคะเนาะ ชาวเน็ตแล้วก็ FC ต่างมาคอมเมนต์กันรัวๆ ค่ะ เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะ คอมเมนต์แรกเพิ่นบอกว่า หักผ่านบัญชีจะได้ไม่ลืมค่ะว่าซั่นแค่บิลค่าใช้จ่ายก็ไม่มีใครดูแลให้น่าสงสารบิ๊กจริงๆว่าซั่นค่ะพี่น้อง แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นี้ค่ะเพิ่นบอกว่ามีอยู่ค่ะแต่คนจ่ายลืมค่ะ อุ้ยอ้ายทำแบบหักในบัญชีแล้วค่ะ ต่อไปไม่ต้องจ่ายถึงวันที่หักบัญชีอัตโนมัติแล้วหายห่วงว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าหักผ่านบัญชีแล้วเด้อต่อไปนี้ก็คือไม่โดนยกหม้อไฟแล้วนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นบอกว่าต้องมีคนคอยดูแลค่าไฟค่าน้ำด้วยนะคะเนาะคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าใครดูแลบัญชีล่ะคะ งานเยอะแน่ๆเลยลืม มันเป็นหน้าที่ใครที่รับผิดชอบ ต้องเตือนในมือถือไหม ไม่สมควรลืมในเรื่องนี้เนาะค่ะเนาะ FC เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ หลายๆคอมเมนต์ว่าต้องเฮ็ดแบบนี้ต้องเฮ็ดจังซั่นจังซี่เนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็บอกว่า ให้หักผ่านบัญชีเลย คือตอนนี้นะคะ อุ้ยอ้ายเนาะเพิ่นไปถึงการไฟฟ้านะคะ ก็ได้ไปชำระเรียบร้อยแล้ว 2 เดือนนะคะแล้วก็ได้ทำเรื่องหักผ่านบัญชีแล้วเนาะเดือนหน้าก็สิบ่ได้หักละเด้อคอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นบอกว่าหักผ่านบัญชีตั้งค่าเตือนให้ถึงวันจ่ายค่ะ ต้องตั้งเตือนความจำในปฏิทินในโทรศัพท์นะคะ หลายๆ คนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าจ่ายแบบหักผ่านบัญชีค่ะดีที่สุดเพิ่นว่าผูกไว้เลยเนาะค่ะเนาะมันก็จะเตือนขึ้นมานะคะ ว่าเดือนนี้ค่าไฟคุณเท่าไหร่แล้วก็จะหักอัตโนมัติเลย เราไม่ต้องมาโดนยกหม้อไฟแบบนี้ หลายๆ คนก็บอกว่าจ่ายผ่านแอปก็ได้ไม่ต้องเดินทางไปถึงที่การไฟฟ้าก็ได้ว่าซั่นค่ะพี่น้อง หลายๆ คนก็บอกว่าเอ็นดูทั้งสองคนนะคะ กีกี้ออกมาได้ยังไงคะเพิ่นว่าตำนานคักว่าซั่นยกโดนหม้อไฟครั้งที่สองแล้วค่ะพี่น้องครั้งแรกเนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ว่าทำไมไฟฟ้าไม่มีใช้นะคะพอไปเบิงลืมจ่ายค่าไฟจ่ายโดนยกหม้อแปลงไปแล้วนะคะ นี่ก็คือรอบสองค่ะพี่น้อง รอบสามก็คือสิบ่มีดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเรื่องแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะหักผ่านบัญชี คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกตั้ง2 เดือน ที่คนจะไม่เห็นบิลค่าไฟเลย เห็นบิลแล้วก็ทำเฉย ใช้ไม่ได้ อาศัยใครไม่ได้เลยบิ๊กวิ่งอยู่คนเดียวตายตายว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาก็ว่าอยู่ถ้าเดือนเดียวไม่น่ายกหรอก ต้องหาคนที่มีหน้าที่จ่ายค่าไฟประจำกันลืมค่ะ ไม่รอบคอบเลย คนอยู่ออฟฟิศตั้งเยอะแยะ ต้องมีคนนึงให้ดูแลไปจ่ายค่าไฟเป็นประจำว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะเนาะเอาเรื่องเอาราวมาเว้าสู่กันฟังค่ะว่า ที่ค่ายโตเกียวมิวสิกนี่เกิดอีหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้องก็คือว่าโดนยกหม้อไฟนะคะเนาะเพิ่นก็ใช้งานบ่ได้แต่ว่าเพิ่นก็ไปทำการจ่ายแล้วค่ะอุ้ยอ้ายเนาะจ่ายไป2เดือนค่ะ แต่ว่าสิใช้ได้อีกทีนึงคือตอนแลงๆดึกๆพุ่นล่ะค่ะจั่งสิใช้ไฟได้เนาะจั่งใดแล้วFC แล้วก็ชาวเน็ตก็ต้องหายห่วงได้เลยค่ะ เพราะว่าอุ้ยอ้ายไปทำเรื่องหักผ่านบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะมาอัปเดตสู่กันฟังเด้อ พี่น้องมีความคิดเห็นจังใดเกี่ยวกับคลิปนี้ สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ทีมงานโตเกียวมิวสิกนะคะ เป็นกำลังใจให้อุ้ยอ้ายนำเด้อ เป็นธุระให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นงานหลาย คิวงานหลาย ก็คือจั่งเราอัปเดตล่าสุดนั่นล่ะค่ะว่า เดือนธันวาคมมีทั้งหมด 31 วัน แต่โตเกียวมิวสิกมีทั้งหมด 33 งานค่ะพี่น้อง เพิ่นสิแยกโตแยกร่างจั่งใดเนาะ เพราะว่าอันงานเพิ่นก็หลาย คิวงานคิวทองจริงๆ เลยเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็เป็นกำลังใจให้อุ้ยอ้ายด้วยนะคะ ขอบคุณที่เป็นธุระให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ FC เพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจรัวๆ เด้อ เป็นห่วงเป็นใยกันค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะเด้อ ที่ติดตามรับชมช่องอุ้มยอดรักชาแนลมาจนจบคลิปนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ